Three, two, one.
ปล่อยงานมัน ไปงานมัน
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับเชฟทั้งสองคนนะคะ ชื่อว่าเชฟพี่ออสกับเชฟพี่ป๋อง วันนี้เราจะมาทำอะไรกินคะเมนูวันนี้ นี่ถืออะไรมาคะเนี่ย
ไก่ยิงไก่เมื่อกี้
ไก่ เมนูวันนี้คือ
เมนูนี้เหรอ อบ
ไก่อบ ไก่อบอะไร
ปี๊บอบฟาง
ไก่อบปี๊บโอเค เราจะมารอชม
ครับ
กันนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังจะไปล่าอะไร
โยกเรื่องอันนี้ทีมั้ง
ฮะ อันนี้หาอะไร
ไก่ไก่ไก่หาวัตถุดิบก่อน
อ๋อกำลังจะไล่ล่าตีไก่ใช่ไหม
หาวัตถุ
นี่
เจอแล้วเจอแล้วทุกคน
ไปดูเม็ดเดียวกูจอด
ตามติดการตีไก่
นู่นไปไหนก็วะผม นี่มีโยมีโชว์ตรงนี้ทมเรือน
คราวนี้กำลังจะยิงไก่แล้วนะทุกคน
เอาเนื้อวะ
ลุ้นกัน
ไปจำที่โยด้วย
ไป
ตักใบวะ
มาเด้
เฮีย
เขาไอ้เลย มาวะ เราไม่ได้ของไหน
เราเว้ยมันน้อง
เหตุการณ์ตรงนี้อาจจะดูรุนแรงสำหรับ
ที่เราไว้
มันน้อง
เด็กๆนะคะ แต่นี่คือการ ยิงไก่ แบบวิถีชาวบ้านของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอถ่ายตอนที่ได้ไก่เลยแล้วกันนะทุกคน เป็นไงคะ
ครับสุดยอดครับแม่นชิบหายเลย
ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปไอ อะไรนะรายการ ซุปเปอร์เทน
ซูเปอร์เทนไปยิงไก่โชว์ใช่ไหม
วันนี้ดาวสาม
นี่นะคะ คือผลงาน เอาไปไหนแล้ว โอ้ได้แล้ว ฝีมือเชฟทั้งสองคนนะ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนอะไร
ลวกไก่
ลวกไก่
ถอนขน
เพื่อจะถอนขนไก่นะทุกคนดู
เออฮอต
ฮอนอีหลี เลมาถอนขนไก่กันนะทุกคน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ยิงมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเราไม่ร้อนหรอมือ
ก็ไม่ร้อนหรอก มีมือมันบ้างแล้ว
ชำนาญแล้วใช่ไหมเป็นเชฟมาหลายปีแล้ว
ใช่
กี่ปีแล้วคะเป็นเชฟมาเนี่ยครับ
ก็นานอยู่
นานแล้วนะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือเป็นเมนูแบบ ง่ายๆเลย ทำประจำ
อบปี๊บ
ถูกไหม
เมนูประจำ
เมนูประจำ
ใช่แล้ว
เริ่มถอนขนไก่แล้ว
เรื่องเราขาย
เกมเราขาว ประจำ
ทุกวัน
เหมือนที่ทุกวันนะคะ โอเค พี่ออสคะ เทคนิคในการถอนขนไก่ให้แบบผิวเนียนแบบเนี้ย เราต้องทำยังไงคะ
ต้องมีแก้วเป๊กครับ
แก้วเป๊ก
ใช่แล้ว
หนึ่งใบ
กับขวดใหญ่
ขวดใหญ่หนึ่งขวด
หนึ่งขวด ใช่แล้ว
แล้วเสร็จแล้วเราจะถอนมาออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่
โอ้เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกคนเลยไหมคะ
ไม่สำหรับคนที่ติดเหล้านะ
<laughs> ติดเหล้าเท่านั้นถึงจะทำได้นะทุกคน
ใช่ต้องถามเชฟคนนั้นเขาชำนาญ
เชฟพี่ป๋อง
เชฟป๋อง
ได้ไปแล้วช็อตนึง
ได้ไปแล้วช็อตหนึ่ง
ได้ไปแล้วช็อตหนึ่งก็เลยแบบถอนขนไก่สบายเลยใช่ไหม
ใช่ปะวะ
<laughs>
จะถอนเละ
อันนี้อีกตัวหนึ่ง เรามีเทคนิคเปล่าว่าแบบจะดึงยังไงดึงไปทางทิศไหนอะไรเงี้ยมีป่ะ
เราต้องดึงสวนดึงสวน
ดึงสวนเลย
ครับดึงไปทางทิศตะวันออกเฉียงกลาง
เฉียงกลาง ถ้าเราดึงสวนนี่เราจะเจออะไร
มรสุม
มรสุม
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ดึงสวน
ไปทางไหน
ไปทางไหนวะเนี่ย นี่เรามีไก่สองตัวนะสองตัวนี้อบสองตัวเลยวะเนี่ย
ไม่อันนี้เอาไว้เซนด่าพ่อด่าไปพวกนี้
ดา ดาแซนโดนตาเป็นวิถีชีวิตเอ้ยประเพณีของบ้านเราใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ส่วนตัวนี้ไว้อบ
หัวมันโชว์ธรรมชาติ
อันนี้สูตรอะไรคะเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าเจ้าโบกแน่หัวหน้า
เป็นสูตรเหรอคะเนี่ย
มันเองนั่นเยอะ
เอาเลยค่ะเชฟ อันนี้เป็นตัวช่วยในการทำให้อาหารอร่อยหรือเปล่า
ใช่เขาเรียก น้ำหัวปลาช่อน
อะไรนะ
น้ำหัวปลาช่อน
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 มันเกี่ยวอะไรกับน้ำหัวปลาช่อนปะ
มาจากไอ้เทือกเขาเอเวอเรสต์
<laughs> ไปถึงเอเวอเรสต์เลยเหรอ
ไปถึงเอเวอเรสต์
โอเค เรามารอดูว่าจะได้กินไหมวันนี้
จะได้กินไหม
<laughs>
เขียนเขาอยู่ไหน
เดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไปคือชำแหละไก่
เราต้องใช้มีดหมอนะครับ
มีดหมอ
หมอความครับ
<laughs> หมอความที่แปลว่าพูดไปเรื่อยเหรอ
มากครับ
มีศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย ต้องทำความสะอาดก่อน ขั้นตอนต่อไปจะ ชำแหละไก่เป็นชิ้นๆ
ตรง
วัตถุดิบมีอะไรเอ้ยไม่ใช่
ยังเลยยังไม่ครบเลย
มันต้องมีอะไรบ้างอันนี้อันไหนหามาได้แล้วนี่
ข่าตะไคร้พริก
ค่ะ
หอมแดงกระเทียม
หอมแดง
ก็ที่เหลือก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
ไม่มีสูตรตายตัวเหรอ
ไม่มีแล้วแต่ ของ
หาของต่อ
อะไรวะ ยอดมะขาม
<laughs> มะขามยอดมะขาม
ยอดมะขาม
แล้วก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเรามาทำกันตอน กลางคืนนะคะ เพราะว่าเชฟแต่ละคนนี่งานแน่นรัดตัวไปหมดเลย
งานรัดตัวมันออกอีเวนต์เยอะ
ใช่ก็เลยต้องมา ทำตอนกลางคืนแล้วกัน บ้านๆ
บ้าน เจ้าของบ้านยังไม่อยู่เลย
ใช่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะทุกคนแล้วเราก็มาทำอยู่ที่บ้าน ของเจ้าของบ้านนะคะไปไหนก็ไม่รู้ กลับมาได้กินพอดี
นั่น
นี่ insert ไปเลย insert แบบบ้านๆนี่แหละ insert ไปนี่มีอะไรบ้างดู แค่นั้นแหละ ครัว ทุกคนเจ้าของบ้านมาแล้วนะคะ นี่คือเจ้าของบ้านนี่คือโฉมหน้าของเจ้าของบ้านนะคะ
เช็ดคอยังไง
เรามาบุกรุกบ้านโดยที่เราแบบเจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็ทำ ไก่นะคะ นี่ลูกเจ้าของบ้านนะคะ
อันนี้ ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
อ๋อตะไคร้
แฮ่
ตะไคร่มันจะออกเขียวๆหน่อย
มันจะเขียวๆเนี่ย
คล้ายๆกันนะ
มันลื่นๆป่ะ
มันลื่นๆ
ลื่นๆหน่อยอันนี้ลื่นไหมเนี่ย
นิ่มๆใช่แล้ว
นิ่มนะ หย่อนลงหม้อเลย อันนี้คือที่เสร็จแล้วใช่ไหมที่แบบเราชำแหละมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เหลือแค่นี้แหละไอ้ที่เหลือใส่กระเป๋าไปแล้วนะ
ใส่กระเป๋าถึงว่ามันกระเป๋าตุงๆ แอบยัดใส่กระเป๋าไว้นี่เอง
มีแต่ลูกปืนทั้งนั้น
อุ้ย
เฮ้ย
ลูกปืนจักรยานเหรอ
ลูกปืนจักรยาน
ไหนเชฟลองพูดหน่อยสิว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อะไรใกล้มือก็จับใส่หมดเลย
ให้เชฟผมก็บรรยาย
เอาบรรยายให้หน่อยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยบ้านๆเลยพริกไม่ต้องตำครับไม่ต้องตำ
สูตรนี้ไม่ต้องตำ
ใช้วิธีอะไร
ทุบอย่างเดียว
ทุบเอา
เพราะว่าเราหาครกไม่เจอ
อ๋อนึกว่ามันเป็นสูตรที่ไหนได้หาครกไม่เจอ
หาครกไม่เจอ อยู่ใกล้แก้วบ่
โค้กอันนั้นมันโค้กเปล่า
ใช้วิธีกระทืบ
ทุบพอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะครับ
หยาบ
หยาบหยาบ
โอเคถือว่าตามทันอยู่ ติดเหลืองก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่น่ารอดแล้วนะ แถวถล่มแล้วเลยใต้ยุง
ตั้งแต่ไล่ยิงไก่แล้วอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ต่อไปก็ ขิงนะครับ
คา
ขาเหรอ
ว้ายตายแล้ว อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรนี่นี่อะไรนี่อีกแล้วเหรอ
น้ำจากเทือกเขาเอเวอเรสต์
โอ้
มาสันติจู
น้ำแร่ อ๋อรสชาติเป็นไงคะ ไม่พูดดีกว่า
ไม่ต้องอธิบายดูหน้าก็รู้
ให้ภาพมันบรรยายไปแล้วกันนะ
โอ้
ตังเงือบบ่
อยู่ได้สกอตกับบ้านนี่เกิด เจอแล้ว ติดมือจน ได้
หอมแดง
จังสันแหละครูบา
หอมกระเทียมแดงครับกับกระเทียมขาว
เนี่ย
หอมแดง
คนที่ไหนนี่
คนที่ไหนเนี่ย
กระเทียมแดงกระเทียมขาวนะครับใส่นิดนึง
ผมคนกรุงเทพเนี่ย
ไหนกระเทียมขาว อันนั้น หน้าที่ผมก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของ เชฟสกรินนะครับ
เชฟจักริน
ฮะ
ไปไหนอีกแล้วเนี่ยเชฟ
ไปหาเกลือครับ
ไปหาวัตถุดิบอีกแล้ว
อ๋อขาดอะไรคะเนี่ย
ขาดเกลือ
เกลือโอเคเดี๋ยวเชฟจะกลับมา
เอาให้ไก่มันสุกก่อน
โอ้ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะได้กินแล้ว สุดยอดไปเลยครับเชฟอันนั้นมาแต่นั่นคืออะไรเนี่ย
อันนี้ใบหม่อน อันนั้นคือใบมะขาม ยอดมะขาม
อืม
ใบ
ใส่เพื่อความ
หม่อนคือใส่ ช่วย ไก่ให้ไก่มันเปื่อยเร็วไง
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้มันเป็นทริคของบ้านเราเลยเหรอของสูตรของเชฟ
มัน มี หลายคนอยู่ที่รู้จัก
เขาทำแบบนี้
ใช่แล้ว
ส่วนน้อยเนาะ
ส่วนน้อย
อือฮึ รอดูตอนสุกค่ะทุกคนจะมาชิมให้ทุกคนดูก็กินไอติมรออย่างสวยๆสบายๆนะคะ ว่าไงคะเชฟ เชฟคะในระหว่างที่เรารอต้มไก่สุกเนี่ยเราสามารถจะมีมุกอะไรสักมุกหนึ่งแบบเล่นตรงนี้ได้ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆเลยไม่มีมุก
ไม่มีเลย ระหว่างรอเราจะทำอะไร
มีแต่เพชรมีแต่เพชร
ฮะอะไรนะ ปกติ
มีแต่เพชร
เวลาเรารออะไรให้มันสุกอย่างเงี้ยเราทำอะไรระหว่างรอ
กินเหล้าครับ
กินเหล้า
อ๋อโอเค
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นวงเล่าของเชฟทั้งสองคนนะคะ
ครับผม
นี่เหรออันนี้ใช่ไหม
เนี่ยนี่
อ๋ออันนี้อ๋อปกติกินอันนี้
ใช่แล้ว
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนั้นคือเป็นสูตรผสมของ
ไปเซ็นเซอร์ที่หลัง
เซนเซอร์ได้เราต้องเซนเซอร์อยู่แล้ว ถ้าเกิดเรามีสปอนเซอร์หรือว่ามีลูกค้าเข้าเลยทำยังไง อ่ะซ้อมไว้
อันนี้คือ ปรุงรส
อะไรปรุงรส
รสชาติดี
อืม
น้ำปลาร้าแซ่บไหมนะครับ
อ่า
นัว อร่อย กลิ่นหอม
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่เลย
อ่าใส่
ใส่ลงเลย
หน้าตา
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
เดี๋ยวไปดิแซ่บไหมมันหวานมันออกหวาน
คือไตรได้คือไตรได้ก็โอบเลย
อ่ะ เราแค่พูดแค่นี้เลย
แล้วก็ปลาทูน่า
แต่เขา
น้ำปลาแท้
อ่า
น้ำปลาแท้น้ำปลาแท้ตาสิงทองน้ำปลาแท้ตาสิงทองมาถึงหน้าบ้านทันแล้ว
น้ำปลาแท้ตาสิงโต
เฮ้ย
น้ำปลาแท้ตาสิงทองน้ำปลาแท้ตาสิงทองมาถึง
นะครับ
เขาไม่ได้จ่ายใช่ไหมแต่ว่าเรารีวิวให้เฉยว่าน้ำปลา
บ้านทันแล้วถึงบ้านทันแล้ว
เขาไม่น้ำปลาดีเขาไม่ต้องจ่ายเราหรอกเราโปรโมทให้เลย
ดี อืม เออเราใช้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
แน่ของสำคัญ แป้งนัว
แล้วก็
เฮ้ย
แป้งนัว
เราก็ใส่แป้งนัวชูรส
พอแล้วป่ะพอแล้วป่ะ
หมายถึงอะไร
เฮ้ย
ผมคุณน่ะพอหรือเปล่าเชฟ อ่า
โอเค
ผงนัวเรียบร้อย
ครับผม
อันนี้คือสุกกินได้ยังเนี่ย หรือรอ
ยังรอให้มันเข้าเครื่องกันก่อนมา
รอเปื่อยนิดนึง
รอเปิด
ปิดฝา
รอรับประทานได้เลยรอรับได้เลย
เรียบร้อย 15 นาทีก็น่าจะได้แล้ว
ครับ
หันมาคุยกับกล้องหน่อย
15 นาที
15 นาที
15 นาทีก็น่าจะได้แล้วแหละ
เราไปกินคู่กับอะไรอ่ะ
เล่าครับ
น้ำหัวปลาช่อน
<laughs>
น้ำหัวปลาช่อนจากเทือกเขาเอเวอเรสต์
โอเค เดี๋ยวเรารอไปกินอีก15
ยอด
นาทีใช่ไหมคะ
15 นาทีได้เลยเปื่อยแล้ว
โอเค จัดไป
เชฟปองครับ ชิมหน่อย รสชาติมันต้องเติมอะไรไปบ้าง
รสชาติเป็นยังไงคะ
กูแสบคอเลยอะ
เป็นไง
ทำที่อะไรเนี่ย
ไม่กูแกล้งไงกูตักน้ำซุปมาแล้วกูใส่น้ำปลาให้มึงชิมเหี้ย
อ๋อ
ทำไมไม่กล้าบอกว่าไม่อร่อยเหรอ
แต่เราเติมน้ำนิดเดียวเติมน้ำแค่นิดเดียวพอมา
ไม่กล้าบอกว่าของตัวเองไม่อร่อยเลยไม่กล้าพูดเลยตะเกีย
นั่นแหละไม่กล้าพูดเลย
<laughs> ไม่กล้าพูดว่าไม่อร่อย
โอเคเติมน้ำหน่อยนะครับครับครับเป็นอันเสร็จสิ้น
โอเค พอถามว่ารสชาติเป็นยังไงพอเปิดกล้องเท่านั้นแหละไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม
ไม่กล้าตอบเลย
แต่ความจริงเป็นยังไง
โคตรเหี้ยเลยเค็ม
เค็ม
รสเกลือคว่ำเลย โหกลิ่นน้ำปลามาเลยอะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ของจริงของจริง
กินน้ำปลามาเลยตะกี้อ่ะ
โอเคครับ
โอเคตะกี้ถือว่าแกล้งนะคะ <laughs> สำเร็จ อ่ะอันนี้ของจริงละ
อันนี้ของจริงชิมดูไม่แกล้งแล้วของจริง
ของจริง
ของกับเมื่อกี้ยังไม่หายไปเลยอะติดอยู่ในคอเลย
ล้างคอล้างคอ อ่ะเป็นไง ร้อน
มีข้าวไหม
เฮ้ยทำไมครับ
ใครว่าไม่อร่อยไม่ใช่คนนะฮะ
อร่อยอร่อย
ว้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน
มาแล้ว
เย้
ไม่อร่อยไม่ใช่คนอ่ะ
ว้าวขอบคุณครับ
ยอด ยกคู่มาเรียนเมื่อแต่ไหน
เอาล้างช้อนมาก่อน
เอาไปเลยวะ
แล้วก็จะรีวิวต้มไก่ต้มยำไก่ใช่ปะ ต้มยำไก่
ไป
สูตรเชฟทั้งสองคนนะคะแบบสูตรบ้านๆเลย
บ้านๆเลยบ้านๆเลย โอ้ย รถจ๊อกที่คอยเลย
เชื่อพี่เนาะ ที่ไม่บานเหรอ
ร้อน
โอ้ตรงนี้ที่รถเทเหรอ
นึกว่าอร่อย
เชฟทั้งสองคน ฝากปิดรายการให้หน่อยแล้วก็ฝากแบบกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ EP หน้าอยากให้ทำเมนูอะไรก็นั่นแหละพูดเลยพูดเอาชิมก่อน
มาชิมก่อนนะครับ
เป็นไง
ไม่ต้องพูดเยอะ
ทำไม
ร้อน
สำหรับบ่าวป๋องไม่ต้องพูดเยอะงัด
เนี่ยปริสปง
เอาฝากช่องหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์
เฮ้ย กดไลค์กดแชร์เฮ้ย
กดไลค์กดแชร์ อะไรวะมันจะพูดว่าไงวะ
เฮ้ย กดไลค์กดแชร์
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 กด subscribe
Subscribe ด้วย
ช่อง PHANSUDA Channel
ช่อง
ทราบบ่
PHANSUDA Channel
อาทิเช่นกระดิ่งด้วยนะครับกดด้วยนะครับ
<laughs> อาทิเช่น
อาทิเช่นกระดิ่ง
อย่าลืมกดระฆัง
อย่าลืมกดระฆังกระดิ่งมันเล็กไปเนาะ
เฮ้ยกระดิ่งดิ
ให้เขาคอมเมนต์
ระฆังมันเยอะแล้ว
ให้คนดูคอมเมนต์ว่า EP หน้าอยากให้ทำอะไรนะ
EP หน้า
โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับ
เมนูบ้านๆอยากให้ทำอะไร
แล้วจะทำให้ไหม
ทำให้ครับ
แล้วแต่อารมณ์
ฮะแล้วแต่ลม
<laughs> และทรงผม
และทรงผม
<laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ใส่เดียวอ่ะอยากใส่เดียวอ่ะใครก็ได้ชั่วโมงเนี้ย เว้ย เว้ย
ต่อยแล้วนะ
เฮ้ย เว้ย ไป
แน่แน่แน่ อ้าวลองผิดนี่ ถ่ายทัน
ผมไม่ได้ฟังมานานแล้วไงคุณ
ไปซื้อแผ่นมาจากเขมรหรือเปล่าร้องผิดหรือเปล่า
อันนี้แผ่นมันร้องผิดอ่ะแผ่นเถื่อนนะ
แผ่ นมาจากเขมรน่ะ
แผ่นไม่ได้เสียลิขสิทธิ์อ่ะ
ใช่
อาทิเช่นนี่อ้าวแผ่นเขาซื้อมา
แผ่นแท้ร้องถูกแล้ว
เราต้องดูว่าแท้หรือไม่แท้ใช่ไหมไอ้ 3 แผ่นร้อยเนี่ย
ใช่ 3 แผ่นร้อยอ่ะไอ้ที่เราไปซื้อเขมรใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้พอแผ่นสุดท้ายเป็นหนังโป๊ใช่ไหม
นั่นแหละแถม
เอ้ยหนังโป๊เฉยเลย
ซื้อ 3 แผ่นร้อย
รู้ 3 แผ่นร้อย
แถมหนึ่งคือ
แถมหนึ่งก็คือ
ของจริง
ของจริงเลย
สองอันคือโป๊
ไม่มีอะไรใส่เลยเสื้อผ้าเนี่ย
ใช่
เปลือยทั้งนั้น
เขาเรียกว่าหนังสารคดี
สารคดี
สารคดีชีวิต
คนป่า
คนป่า
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
คนป่าเนาะ
ใช่แล้ว
สารคดีคนป่าไม่มีเสื้อผ้าใส่อยู่แล้ว
คนหา
นั่นแหละ เนี่ย อาจีเป็นสถาน แต่ละคนเนี่ยยับยับ